เลยครับ
คุยกับใครก็ได้นะพี่พี เอางี้นะยืนคุยกันหน่อย
พวกเรา Volcano ใช่แล้วเมื่อกี้พวกเราก็เพิ่งลงมาจากเวทีสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เพิ่งซ้อมกันไป บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ดี
ดีเพราะเรา blocking เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เออ ขอเสียงหัวเราะแต๊บหน่อย เฮ้ย วันนี้มาน้อยว่ะเฮ้ยไม่เป็นไร แต่วันนี้ โอ้ แต่วันนี้เขาบอกให้อัปเดตเลย ให้บอกแฟนคลับได้เลยว่า Musical Show หรือว่าอ่ายังไงอะ Legend กับธีมเราเป็นยังไงบ้าง ให้นาทีแนะนำนิดนึงฮะ
ครับผมสำหรับธีม Musical Show ของพวกเรานะครับผมเราเลือกธีม The Lion King โดยมีเพลงเพลงแรกคือเพลงอะไรครับ
I just can't wait to be king ค่ะ
อ่ะเพลงที่สองค่ะจ้า
Hakuna Matata
และเพลงที่สามครับ
Can you feel the love tonight?
เย้ส่วน The Legend นี่คือเราเปลี่ยน feel เลยนะคะ จากเอ่ออินเตอร์เนี่ย เราเปลี่ยนมาเป็นอะไรคะมิว
คาราบาวครับคาราบาวนะฮะ
มีเพลงอะไรบ้าง
มีเพลงบางระจันครับ แล้วก็อะไรฮะ
ทะเลทะเลไทยครับ
แล้วก็
ดึงดาวสาวป่า
อ้าว แล้วก็เปลี่ยนแนวกันไปนะคะ แล้วจบด้วย เอ เอฟ เราเรียกว่าอะไรนะ
เอ เอฟ มาเลเซียฮิต
เออ นั่นแหละ เริ่มเบลอร์แล้ว เริ่มเบลอร์แล้ว มีเพลงอะไรบ้าง
เพลงรวมหญิงก่อนนะ เป็นอยู่บำรุง
อยู่บำรุง รวมชายเป็นหางเครื่องนะคะ แล้วก็จบด้วยเพลงของต้นนะ ชื่อว่าเพลงอะไรคะ
รักมุมใหม่
ใช่แล้ว ซึ่งทีมอะไรเครื่องนี่ค่ะบอกแล้วบอกแล้ว เป็นไงปึกแค่ไหนว่าน
ปึกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเจอกันที่งานครับอ่าสั้นๆแต่ใจ
อ่าพวกเราก็เจอ Volcano ได้นะคะ ในงาน Fan Festival แน่แหละมันแน่นอน